มึงน้องน่ารักมากสระแอพอพานนอนหนูเพื่อน
ไม่รู้สิ ไอ้นี่มึงตอบภาษาไทยหรือเปล่า
เออสะกดคำว่าเพื่อนไม่ถูก
อ๋อ
reaction อย่างอนดิเพื่อนกูไม่อยากเสียฟอร์มง้อซีนหนึ่งแฮกหนึ่งแกตื่นเต้นอะคือ NADAO X OPPO ก็คือแคบิวกิ้นพีพีแล้วเรากับปางก็คือใส่เสื้อสีน้ำเงินกับสีแดงมาโดยแบบ
อ่า เออ แล้วมีเพื่อน
เออไม่ได้นัดหมายเราก็มีค่ะเนี่ยคุกกี้มอนสเตอร์กับเอลโมเห็นหรือเปล่าวะ
เห็นสิเห
เห็นหรือเปล่าวะเออเห็นน่ารักเลยไง
็น
เออคือจะบอกว่ายังไงก็ทำอยู่แล้ว
ทำแต่ว่า
อืม
เราเพิ่งมาเจอกันเนี่ยวันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่คือเหมือนอาทิตย์ที่
<laughs> ใจเย็นนะทุกคน
อาทิตย์ที่แล้วอัดวันเสาร์วันอาทิตย์อันนี้ออกแล้วก็เราก็แบบ
ใช่ เออมันไม่ทัน
คืออะไรเออแต่ก็โอเคมาแล้วแล้วก็
มาแล้วนะจ๊ะมาแล้วจ้า
ไปดูเลย อุ้ยนุงน่ารักจุง คืออะไรผีกุ๊กกูปะเนี่ย
เอาอีกแล้วอืมกูกลัวนะผีกูกูเนี่ย
นี่คือถ่ายด้วย OPPO ปะ
น่าจะ
โอ๊ย อะไรอ้วกเหรอ
เออ เออทำไมเป็นงั้นน่ะเออ
ดูหน้าน้อง เอ
โอ้โห
อ
อือหือ
โอ้โหนี่ไงมึงกูว่าละ
ไอ้เหี้ยเตียงกูสกปรก
นี่เพื่อนสนิทผม เราเป็นรูเมทกันตั้งแต่มหาลัย
เฮ้ย เกินไป
มึงจะมาฉากกันมาทำไมเนี่ย
จนทำงานแล้วอะก็ยังอยู่กับมัน
หลบห้อง
เฮ้ย นี่มันฉากโฆษณางานแรกที่กูวาดเองเลยนะเว้ย
เก น่ารักอ่ะ
ชอบเจาะหัว
มึงคนชมกูเยอะมากมึงดูดิ
โอ้ยอาร์ตใจว่ะ
มึงดูต้นไม้ดิ มึงดูตอนนี้มันตั้งอยู่เนี่ย มันมันเหมือนมันตั้งอยู่ในห้องนี้จริงๆเลยอะ
ตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ย มันมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งเลยที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือ
ห้องสวยจัง
อืม
ร้องเพลง
มึงกลับมาตั้งแต่เย็นแล้วทำไมมึงอาบ
โคตรขี้งอน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แทนที่กูจะได้รีบอาบรีบนอนต้องมารออีก
ไปมา
เสร็จแล้ว
เออเออว่ะเออว่ะเซ็กซี่นะ
น้ำมา ทางขวาทางซ้าย เซ็กซี่ ทำไรอ่ะ
โอ้ย น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ก็เลยเดี๋ยวแล้วภาพค้างที่พีพี
ไม่เราคืออะไรลำ
ลำลำแล้วคือคนหนึ่งก็คือออกมาจากห้องน้ำแล้วคืออะไรใส่ที่เขาเรียกว่าอะไรวะที่คาดผม
จริงครับผม น่ารักอ่ะ
กูต้องทำกูต้องพอดกี่รอบอ่ะเนี่ย
อุ้ยชอบ ชอบบิลกินอย่างนี้อะลุคนี้อะดีอ่ะ
เออ แกถ้าเสียการเออดูเสียการมากเอามาตั้งสติก่อน
อะไรอย่างเงี้ย เออ
ต้องทำอะไรมึงต้องทำอะไร
ลำไง ชักช้าลำอะไรแบบที่มึงชอบทำอ่ะ
เออน่ารักอ่ะโอ้มีความแบบเกาหลีนะ
ประชดเก่งเวอร์ ขนาดลงรูปคู่นะ มันยังงอนเลย คิดดูดิ หลับให้สบายนะครับ Rest in peace
เป็นกูกูก็งอนนะ เฮ้ยรูป
กูซาบซึ้งมากเลยครับเชฟใหญ่
ไม่ได้
ชอบอ่ะ
มัน มันมึงเคยดูไอ้นี่ปะ การ์ตูนผีอะ
มึงมันไม่เหมือนที่น้องวาดรูปให้อ่ะ
ใช่
ในงานอ่ะ
เออ เอ็กโป โอ้ยน้ำตาไหลเดี๋ยวก่อน
ชอบชอบ
เฮ้ยมันมันเหมือนอันเนี้ยมันเหมือนภาพการ์ตูนที่แบบเป็นหนังสือที่เป็นการ์ตูนผีอะการ์ตูน
เออ เออ แต่ตอนกูไม่ได้นึกถึงอันนั้นเลยกูนึกถึงแต่ว่าภาพที่น้องวาดปิกัสโซ
นึก ปิกัสโซปิกัสโซ เออเรียบร้อย
นี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง กูขำเหนื่อย แล้วเป็นรูปกิ้นตอนมหาลัย เลยอ่ะอันเนี้ยที่ถือช่อกุหลาบไปให้พีปะถ้าจะไม่ผิดนะ
อื ม
ไม่รู้ใช่ว่าใช่แหละเอออะถ้าใช่ก็เหม็นมา
อันนี้ไม่ชัวร์อันนี้ไม่ชัวร์ ใช่ก็เป็นมา
แหมไปร้องเกะกับพวกมันอ่ะ ไม่ชวนกูเลยนะ
เอา
สีสวยหมดเลย
ก็ทุกทีชวนแล้วมึงก็ไม่ไปปะ
มึงก็ชวนกูก่อนดิ จะไปไม่ไปก็เรื่องของกูปะ
เออเออเออ
เอา
ฟ้าเขียวม่วงชมพู
อืม
ชนยี่สิบไปสามว่ะ
งอนแต่ละทีเนี่ยนะดราม่ามาก
นั่นแน่ ชื่ออะไรอ่ะคุณหนูมักกะลูนมักกะลอง เป็นไรเกาหลี
แล้วก็ชอบทำตัวห่างเหินน่ะ
เปิดเพลง
อืม มึงเล่นวีแหละ มึงนี่ดูพยายามนะ แต่พวกเราก็กลับมาดีกันทุกครั้งอ่ะ จนกระทั่งวันเนี้ย
เฮ้ยคือเพื่อนใช่ป่ะ
เออ
ลูก
อุ๊ย
ตลกว่ะ
กลับดึกเนี่ย มาเลทลายใหญ่นั้นเรา
โอ๊ยน่ารักอะแก เสียงกูเป็นอะไรก่อน
น่ารักอ่ะ
มีต่างหูด้วยอ่ะ
โอ้ชอบอ่ะ
ใช่ปะเอออะไรอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูค่อยเรียกนะปะกูขอไปกรีดก่อน
<laughs> ขำอ่ะ
น่ารักอะดูต่อ
ดูต่อดูต่อ
มึงนี่คือสามนาทีเรากดหยุดไปกี่รอบ
หลายรอบละสงสารคนตัดแล้วนะ
เออ ใครเรา
อืม อาบน้ำดีกว่า โอ้ย กินขนมเลอะเทอะ
กินขนมเลอะเทอะว่ะใช่ปะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหแม่งทรงนี้แม่งโคตรได้อ่ะ
หมดแล้ว ไม่เอาไปทิ้งนะ
เออ
งงมาก
เดี๋ยวทำห้องเลอะแบบนี้อีก
ไงทำห้อง
มึง
เอาละ
เออ นี่แบบรกมากเลยนะรองเท้ารองเท้าก็ไม่ถอด
อืม
นั่นไง ลูกกูโมโหแล้วนะ
เออ
ยังไม่จบ
เฮีย
เขากั้นเหรอกั้นฉากปะ อ๋อเรียบร้อยไงเขาความทำความสะอาดเฮ้
ยังไงวะ
อะไรมึงเนี่ย อ๋อกู เพิ่งอาบน้ำกูใส่รองเท้าเดินกูอ้วกหรือกูนอนบนเตียงมึงอ๋อ ก็คืองอน แม่
แม่
ตัวเองอยู่หรูหราแล้วให้กูอยู่ในป่าเลยนะ
เห็นไหมกัน รู้ มึงอันนี้คือหนังตลกปะกูถามก่อนแต่เราอะขำไม่หยุดเลย
เออกูว่าหนังตลก กูว่าหนังตลก
หรูหราคืออีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบหรูหรา
เออ
เฮ้ย เดี๋ยว กูตั้งสติก่อนอืม
กูเหนื่อย
ยังไงประตูทางออกก็อยู่ฝั่งกู เดี๋ยวมึงก็ต้องเสียฟอร์มเดินข้ามมาอยู่ดีอ่ะ
ไหน
Based on true story นะเสียฟงเสียฟอร์มต่างๆ ลุคอาร์ตไดนี่ได้นะบิวกิน
เออเออ
อืม
กูขอโทษ พอใจยัง
คุยกับใครป่า
คุยกับต้นไม้
อ๋อ
กูงอแล้วนะ
อืม เงียบ
เฮ้ย
เอาวะ
มันก็แล้วแต่มึงแล้วกัน
นั่น
ก็ถือว่ากูขอโทษแล้วนะ เดี๋ยว
อืม
แม่ง มันเกิดกูทั้งทีแม่งต้องมาอยู่กับคนแบบนี้เหรอวะ
เอาวันเกิ
เอามันเกิดเขาอะ
ไปดิมึงไป
ด
ร้องเกะกูจะร้องให้
กันห้อง
ด้วยด้วยภาพ <laughs> ด้วยภาพวาดอะนะนะ
เออ เออด้วยภาพวาดนั้นที่อยู่อยู่ลา
เออ
แล้วไงอ่ะแล้วพี่ออกไงอ่ะ
ไม่ต้องออกไปละ
ไม่ต้องออกอ่ะโอ๊ยตายแล้วกู
แม่งยันเช้าเลยไอ้เหี้ยแล้วก็ไปกันเฉพาะเพื่อนที่เราสนิทสนิทกันเว้ยไอ้พวกที่มันไม่สนิทก็ไม่ต้องไปชวนมันเราเฮฮามึง
เกลียดอ่ะ
ไปร้องแม่งสามวันสามคืนเลยกูว่าสนุกชัวร์
เป็นอะไรเป็นอะไร
กูว่าเราไปกินข้าวกันด้วยเว้ยไม่กลับบ้านด้วยเว้ยไป
พูดให้ดี
ไม่ต้องไม่ต้องเดินไปตะโกนไหม โอ๊ย
เฉพาะคนที่ ซีซีกัน
ซีซีกัน อืมแล้วเป็นไง โมโหเองงอนเอง
ครั้งนี้แม่งงอนจริงจังว่ะ กูสงสารตู้เย็นมากอะ ที่ต้องมาแช่เค้กฝีมือมันอะ
วาดเป็นรูปป่าในรูปอ่ะ ไม่วันเกิดป่ะเค้กวันเกิดอ่ะ
อ๋อ
เหมือนเขาต้องพยายามทำเค้กวันเกิดให้สวยไงเห็นไหม น่ารัก เนี่ย เป็นไง นิ่งนิ่ง ดูดูดิจะง้อไง
กูขำมัน
เข้ามาฝั่งพระราชวังเหรอ หายไปไหนอะนอนเหรอ
อ้าว
อ๋อเตียงอยู่ฝั่งนี้เปล่า
อ้าว
นั่น เพื่อนไม่อยู่แล้ว ทำไมเขาไปร้องเกะกับเพื่อนเปล่า
อ๋อเอาแล้วกิ้งไม่ไปร้องเหรอ
เออเขาที่ซีซีไง
อ๋อ
ไม่นับ นั่น
สัตว์ ง่วงชิบหาย
นั่งรอ
มันหายไปไหนวะตั้งแต่เมื่อคืนอะ
อืม
เขาไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนที่คุยนั่นแหละแล้วไม่ชวนเธอเพราะเขาเอาคนเอาคนซีซีกัน
เออ
หรือมันจะไปแล้วจริงๆวะ
นั่นแน่
เอาแล้ว
เออ เพื่อนนะเนี่ยงงเลย
เออ
<laughs> ไอ้บ้าเอ้ย อันแน่
Thank you สำหรับเค้กนะมึง
มีความแบบขายของนะกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันเนี่ยเออ
อืม
คือ พอดีวันก่อนกูเพิ่งโดน cancel งานมาวะ เขาบอกว่า กูยังทำได้ไม่ดีพอ กูก็เลยกลับมาเมาเลยเทะเลย
อ๋อ
อืมนั่นคือสาเหตุ
เราไม่บอกกันแต่แรก อ่านด้วยรีดแล้ว เท่ากับไม่ตอบ อันนี้รับบทเต๋เหรอ เอามาแล้ว แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเชื่อกูปะ อุ๊ยนี่นี่
อืม
หันหนีหันหนี ตู้อบขนมปัง
เออเอาไว้ตรงนี้
โอ้ยเขาถ่ายไว้
มึงนี่ดูพยายามเนอะ มันเก่งจริง คอยดูนะ สักพักมันจะหันแอบเหลี่ยมมอง
เกลียด โอ้ แอบถ่ายไว้หมดเลยงี้
กูก็บอกมึงแล้วไงว่าให้กูนอนข้างล่าง
อ๋อเขาเก็บ
เวลากูเหนื่อยๆกูก็อยากจะล้มตัวนอนเลยไง แต่กูก็รู้ว่ามึงอะชอบเยี่ยวตอนกลางคืนบ่อยกูก็เลยให้มึงนอนข้างล่างแทน
อ๋อ อืม อืมเนี่ยเห็นไหมล่ะแล้วตัวเองก็ไม่ทำความสะอาด ดูหน้าโลดูหน้าพี
มึงงอนกูเยอะแล้วอะ
เลิกงอนเถอะ
อ่า อย่างนี้ไปร้องเกะกันไป ไปดิไปไหม ไปไหมไปไหม
งอน
หันมาหน่อยดิมีอะไรจะบอก
อุ้ย
หันมาหน่อย งอนเก่งเหลือเกิน
ดูเลยวะ
กูชอบนี้มาก fashionista
จริงๆกูก็ รู้สึกผิดแหละ
น่ะ
อ๋อ
นี่ เฮ้ย ระนองระยองยะลา
คืออะไร
อะไรเล่นมุกเหรอ
คืออะไร
กูจะทำตัวให้ดีขึ้นนะ
เพื่อนเหรอ
นั่นแหละ
ตอนมึงหายไปอ่ะ
เอ้ยต้องหายไปปะ
แม่งรู้สึกโหวงว่ะ
กูว่าไงมันไม่สวยอ่ะ
ถึงมันไม่สวยมันก็อร่อยมากเลยนะเว้ย
โอ้ยตาลา
ที่กูชอบมากเลยเนี่ย
อืม
ร้องไห้แล้วเนี่ย
เฮ้ย มึง มึงเค้กมันก็ไม่จำเป็นต้องสวยเปล่า อร่อยมากก็พอแล้ววะ
ว่าเดี๋ยวเราต้องโผล่หน้าออกมา
อืม
โอ้นี่ใส่เสื้อแบบจอรี่ไง อะไรอีกอะไม่จบเห
โอ้ย
โอ้ยมึงส่งแรงหนา
รอ โอ้ย มึง มึงป่า โดนหัวแน่นอนอะ โอเค รูป
มึง กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ กูขอโทษ
เขาพูดขอโทษง่ายกว่านี้อีกอะ
เออ
ไม่เป็นไร
น่ารักอะ
อืม
น่ารักไปปัน
โอ้บิวกินน่ารักมาก
โอ้น่ารักมากเลยอะ โอ้ย
ถ่ายเวลามึงไม่งอนบ้างก็ดี
โอ้ย แกมันไม่ใช่เพื่อนหรือเปล่า
ส่วนเรื่องงานอ่ะ ถ้ามึงไม่หยุดพัฒนาตัวเองอ่ะ เดี๋ยวก็มีงานดีๆเข้ามาหามึงอีกนะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
พอ
โอ้ยน่ารักมากเลยว่ ซื้อ OPPO ไหมมา
เพื่อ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 ถ่ายสอง
ใช่ใช่สองหน้า
เออเออเออเท่าไหร่วะ
ไม่รู้ น่ารักไปหมดเลยอ่ะ
น่ารักอะเราว่าด้วยโทนเออโทนสีอะ
สีดีมาก จบเฉยเลยทุกคนคือ
มันสั้นไป
มันสั้นไปแล้วก็แบบ
มันสั้นไป
คือ
มันน่ารักมาก
สิบสองนาทีห้าสิบวิกูอยากกรี๊ดมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยได้ไหม
มึงเมื่อกี้มึงก็กรี๊ดตั้งแต่ต้นจนจบ
ฉันว่าฉันเก็บอาการอยู่
หรอ หรอ
มึงน้องน่ารักมากแบบ
อุ้ยชอบบิวกิ้นลุคนี้อ่ะ
เอออาร์ตไดอ่ะมีความแบบเออผม
โอ้ย
เฮ้ย
ชอบตรงต่างหูมากเลยอ่ะคือฉันแพ้ผู้ชายใส่ต่างหู
เออเออเออ เออ โอ้ย น่ารักมากบิลกินน่ารักีมากพีพีก็น่ารักมาก
<laughs> ด ดี ใช่น่ารักทั้งคู่
คือน่ารักที่สุดในโลกลูกแม่ทั้งคู่เอ้ยกูเป็นไร
เป็นลูกแล้วเหรอ
โอ้
มึงเป็นแม่เขาแล้วเหรอแต่น่ารักจริงน่ารักจริง
น่ารักอ่ะเขาเป็น เขาเป็นเพื่อนกันเหรออืมแก สระแอพอพานนอนหนูอะเพื่อน
ไม่รู้สิ ไอ้นี่มึงตกภาษาไทยหรือเปล่า
สะกด เออสะกดคำว่าเพื่อนไม่ถูก
อ๋อ ไอ้บ้า กูขำ
เฮ้ยมึงมันมันไม่ใช่
น่ารักอันนี้ดีนี้ดีนี้ดีจริงนี้ดีจริงทำให้กูกระชุ่มกระชวยแล้วก็หายคิดถึง
ใช่ ใช่
เออมึงใช่หมดละตอนเนี้ย
อืม กูเขิน
เออแต่เขินจริงน่ารักอ่ะ
เขินมากแล้วแบบ
คือเรื่องจริงเขาด้วยปะเอาเรื่องจริงเข้ามาแบบประยุกต์เลย
ก็ based on true story ไง
ไหม อ๋อใช่ไหม
ใช่ปะล่ะก็ก็อย่างงอนดิเพื่อนก็ไม่อยากเสียความงอ
เอ้ย
ก็ชอบงอนกันไงสองคนเนี้ยแล้วก็แบบไม่เออไม่งอไม่นั่นไม่นี่อะไรอย่างนี้เก็บอาการเก็บอาการหน่อยเมื่อกี้กูออกอาการมากไปปะ
เออ แต่เขาก็ชอบงานนี้ เขินอ่ะ มาก
หรอดูออกเลยเหรอ
โอ้ยดูออก
อุ้ย เออขอโทษนะ
เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวคอมเดี๋ยวรออ่านคอมเมนต์ได้เลย <laughs> เชื่อกู
เออมันเขินอะแก
เออเออเออกูรู้แล้ว
เออแต่ชอบพูดพูดเรื่องหนังก่อน
อ่า
สีดีฟ้าเขียวชมพูม่วง
หุยดีจริง ม่วง
เออ
อืม
สวยมากแล้วก็แบบคุมโทนแบบดีมากแต่ว่าสีสีน่าจะอิงมาจากตัว
โอ้ดีสีดี
OPPO ข้างหลังอะใช่ข้างหลังแล้วข้างหลังคือสีสวยเอาจริงสีสวย
อ๋อโทรศัพท์เหรออ๋อ เออเออเออ
ที่เป็นที่เป็นตัวกล้องเอ้ยตัวเขาเรียกว่าอะไรตัว body อะ
สีเครื่องวอดีอ่ะ
เออสีเครื่องแล้วก็เออก็ให้เห็นความฟังก์ชันของกล้องแบบถ่ายหน้าหลังต่างๆอะไรอย่างนี้ก็
เออ
tie-in ได้แบบแนบเนียน
แนบเนียน
แต่น่ารักมากคือชอบลุคของบิลกินแล้วก็ชอบลุคของพีพีที่แบบมันก็จะต่างไปที่เราไม่เคยเห็นใช่ปะเออเรา
<laughs> น่ารักน่ารัก เออเออลุคยังไม่ยังไม่เคยเห็นอย่างนี้เออ
ใช่เราก็ยังไม่เคยเห็นบิลกินที่เป็นแบบ
ลุคแบบนี้ยังยังยังเออเด็กอาร์ตเออ
เออแบบ art art เป็น art director อะไรอย่างนี้ ส่วนพีก็คือเป็นอะ
เป็นเชฟ
เชฟทำขนม
แต่กูชอบไอตอนนั้นมากเลยอะมุกลำอะ <laughs> ลำมาเลยจ้ะ
มึงเปิดเรื่องมากูขำไม่หยุดเลยอะคือบอกทีว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ได้ทำมาเพื่อขำใช่ไหมแต่เราแต่เราขำไม่หยุดเลยเว้ย
<laughs> เราเส้นตื้นด้วยแหละ
เออ
เอาจริง
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักน่ารัก
ชอบมากอ่ะแต่ก็เดี๋ยวมีเบื้องหลังออกมาแล้ว
อ่า
ก็จะไปดูเบื้องหลังกันอีก
ได
นะคะ
้
Behind the scene ก็จะแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วก็
อ่า
แจ้งข่าวดี
แจ้งข่าวดีอะไรจ๊ะ
เราจะได้ไปภูเก็ตแล้ว เย้ แก ดีใจ
ดีใจมากๆเราจองตั๋วเรียบร้อยแล้วจองที่พักเรียบร้อยแล้ว
ดีใจแบบ เออ หลังจากที่ทริปล่มไปแล้วเมื่อ
มกรา
มกรา
เออ
แล้วคือแม่งภูเก็ตปิดตอนไหนตอนที่แบบมันปิดประมาณ
ตอนที่เราจะไป
เออปิดประมาณสอง week
<laughs> ตอนวีคที่เราจะไปเลย
ปิดสอง week เราไปเสาร์อาทิตย์ของตรงกลางตรงนั้นอะ
ใช่นั่นแหละปิดตรงนั้นอะ <laughs> แต่ตอนนี้ตอนนี้ได้ละเราจองเรียบร้อยแล้ว
อืมแต่ก็ไม่เป็นไร เออ ตอนนี้แบบจองทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็อ่ะเดี๋ยวจะพาไปตามรอย ไปรักฉันด้วยใจเธอที่ภูเก็ตนะจ๊ะ
อ่าฮะ
พร้อม ไปอ่ะโอเค ไปดูเบื้องหลังกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะจ๊ะ
กดกระดิ่งไว้เลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย